สวัสดีครับ วันนี้รายการสาระน่ารู้เกษตรออนไลน์กับร้านปัญญาการเกษตรนะครับ วันนี้เรามีสิ่งดีๆที่จะนำเสนอให้พี่น้องเกษตรกร รับทราบกันนะครับ อ่า วันนี้เรามาดูเรื่องเทคนิคการผลิตแตงโมคุณภาพนะครับ ทำยังไงให้แตงโมของเรา มีเนื้อแน่น ผลดก เปลือกบาง นะครับ เนื้อหนา ทนการขนส่ง เก็บไว้ได้นานนะครับ เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ เรามาดูกันในข้อนี้ ระยะแรกของแตงโมนะครับ เป็นระยะเริ่มปลูก การเจริญเติบโตนะครับ ภาพ ระยะนี้เราจะใช้ฮอร์โมนนะครับ ในการบำรุง คือใช้ตัวเกอร์มานาโน นะครับ ที่จะใช้ในการกระตุ้นการเจริญเติบโต เพิ่มการแตก แขนงของแตงโม เพิ่มการแตกรากด้วยนะครับ ตัวนี้ ใช้ในการกระตุ้นการเจริญเติบโตได้ดี เพราะมีพวกฮอร์โมนไซโตไคนินใน การช่วยการกระตุ้นนะครับ ตัวแคลเซียมโบรอนนะครับ ประสิทธิภาพของแคลเซียมโบรอนนี้นะครับ ในระยะนี้เราจะใช้ในการบำรุงต้นป้องกัน อาการโคนแตกเนื่องจากขาดแคลเซียมนะครับ ระยะนี้เราต้องฉีด แคลเซียมกับโบรอน ให้แตงโมนะครับ แตงโมเราถึงจะแข็งแรงนะครับ ระยะต่อมานะครับ ระยะทอดยอด นะครับ อันนี้เป็นแตงโมระยะทอดยอดนะครับ ฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ใช้ก็คือตัวอาร์มานี่นะครับ ตัวนี้เป็นพวกธาตุเสริมชนิดน้ำ ธาตุรอง และธาตุเสริมนะครับ อันนี้ป้องกันการขาดธาตุอาหารในช่วงนี้นะครับ ระยะทอดยอดนะครับ ซึ่งเป็น ช่วงที่แตงโมต้องการธาตุอาหารสูงพอสมควรนะครับ ในการปลูกแตงโมเนี่ยนะครับ ธาตุอาหารบางอย่างเกษตรกรอาจคิดว่าจะไม่จำเป็นนะครับ นอกจากไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม เอ็น พี เค ที่เรารู้จักกันนะครับ แต่ธาตุส่วนหนึ่งก็คือธาตุรองและธาตุเสริม ก็มีส่วนสำคัญไม่น้อยไปกว่ากันนะครับ เพราะถ้าขาดธาตุรองกับธาตุเสริมแล้ว การ เจริญเติบโตของแตงโมบางส่วน เช่นการ สร้างฮอร์โมน บางตัวนะครับ ก็อาจจะหยุดชะงักได้ เป็นผลให้กระทบต่อการเจริญเติบโตของแตงโม เพราะฉะนั้นเราควรฉีดธาตุอาหารรองและธาตุเสริมเข้าไปด้วย เช่นตัวอามานี่นะครับ ต่อมาก็คือเกอร์มานาโนเหมือนฉีดระยะเริ่มต้นนะครับระยะเจริญเติบโต ตัวนี้ก็จะช่วยในการกระตุ้นการเจริญเติบโตเพิ่มการแตกแขนงนะครับ ของยอด ให้แขนงเยอะนะครับ แล้วก็แข็งแรง ยอดใหญ่แขนงใหญ่นะครับอันนี้ช่วยในการเจริญ ช่วยในการเจริญทางด้านข้างของของแตงโมนะครับ ของยอดแตงโม ตัวต่อมานะครับแคลเซียมโบรอน ตัวแบกแคลเซียมโบรอนนะครับ คุณสมบัติ ระยะนี้ก็คือช่วยป้องกัน การเจริญ การเจริญเติบโตที่นะครับ โดยระยะนี้ส่วนมากจะขาด พวกแคลเซียม นะครับแตงโมระยะนี้ จะส่งผลกระทบให้ ยอด และก็ต้นแตงโมใบแตงโมเนี่ยไม่แข็งแรง ง่ายต่อการเข้าทำลายของโรคนะครับเพราะฉะนั้นเราควรฉีดแคลเซียมโบรอนเข้าไปนะครับเพื่อบำรุงต้นให้ใบยอดแข็งแรงป้องกันอาการโคนแตกนะครับเนื่องจากการขาดแคลเซียม ระยะต่อมาเป็นระยะก่อนออกดอก นะครับ ระยะนี้นะครับ เราควรฉีดธาตุเสริมเข้าไป นะครับ โดยได้แก่ตัวโบรอน เพียวๆนะครับโบรอนเดี่ยวๆเข้าไป นะครับระยะนี้ เป็นระยะที่สำคัญในการเราจะต้องบำรุงก่อนที่จะออกดอกนะครับ โดยตัวโบรอนนี้จะทำให้แตงโมเนี่ยนะครับติดผลดก รังไข่โต ขั้วผลใหญ่ นั่นก็หมายความว่าถ้าผลดกผลผลิตเราก็เพิ่มขึ้น รังไข่โตนะครับไม่นั่นก็หมายความว่าผลมันก็โตด้วยนะครับ ขั้วผลใหญ่หาอาหารเยอะผลก็โตนะครับอันนี้คุณสมบัติของตัวโบรอนนะครับเพราะว่าโดย โดยมากเราปลูกแตงโมมากๆเนี่ยธาตุนี้จะขาดนะครับ ตัวที่สองก็คือตัวเกอร์มานาโนนะครับ ในระยะนี้ เราจะต้อง กระตุ้น ยอดกระตุ้นการเจริญเติบโตของแตงโมเช่นเดียวกับระยะที่ผ่านมานะครับ และคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของตัวเกอร์มานาโนในระยะนี้ที่เด่นๆก็คือนะครับ ช่วย ในการ เปิดตาดอกนะครับก่อนที่จะออกดอกนะครับ จะทำให้ดอกดก นะครับดอกดกในระยะนี้เราจึงควรฉีดเกอร์มานาโนลงไป นะครับ ตัวที่สาม เจ้าเก่าเจ้าเดิมแคลเซียมโบรอนนะครับ ตัวนี้เนี่ยในระยะนี้นะครับ เมื่อแตงโม ก่อนจะออกดอกนะครับ ที่ก่อนจะบานเนี่ย มันจะทำให้ ขั้วของแตงโมเนี่ยเหนียว ขั้วผลแตงโมเนี่ยเหนียวทำให้การหลุดร่วงของผลอ่อนแตงโมน้อยถ้าเราเตรียมระยะนี้ได้ดีนะครับ แล้วก็จะทำให้ เมื่อขั้วเหนียวผลมันก็ดกตามมานะครับ เมื่อผลมันดกแล้ว ผลผลิตมันก็ย่อมเพิ่มขึ้นนะครับทำให้กำไรเพิ่มขึ้นตามมานะครับ มาระยะก่อนดอกบาน ระยะก่อนดอกบาน เราจะแนะนำให้ท่านฉีดโบรอน นะครับคุณสมบัติเหมือนเดิมกับ นะครับก่อนออกดอกนะครับอันนี้คือคือคือดอกออกแล้วก่อนที่ดอกมันจะบาน มันจะทำให้รังไข่เนี่ย ของดอกแตงโมเนี่ยโต นะครับ ผลมันก็จะใหญ่ตามแล้วก็ผลมันก็จะดกด้วยนะครับถ้าเราฉีดโบรอน ตามระยะนี้นะครับตัวต่อมาคือ ตัวนี้นะครับเป็นการกระตุ้น การออกดอกทำให้ดอกดกและกระตุ้นทางด้านข้าง ทำให้ดอกใหญ่นะครับ ใบเขียว ใบของแตงโมเนี่ยเขียวอยู่นะครับใบสดนะครับ ตัวนะครับ คุณสมบัติเหมือนเดิมนะครับ ถ้าดอกออกเป็นระยะดอกบานนะครับจะทำให้ดอกขั้วเหนียว นะครับขั้วแข็ง ดอกเนี่ยเจริญเติบโตได้ดี ติดผลก็ดีนะครับ คุณสมบัติของระยะนี้ ระยะต่อมาระยะติดผลอ่อนกับขยายขนาดผล ระยะนี้ โบรอนบำรุง ตัวนี้จะทำให้ ผลอ่อนเนี่ยติดดีนะครับผลใหญ่ นะครับ ผลดกแล้วก็เนื้อของแตงโมเนี่ยมันจะแน่นนะครับ ถ้าเราฉีดโบรอนในระยะนี้นะครับตามอัตราที่กำหนด ใน ผลิตภัณฑ์ มันจะทำให้ระยะยาวเนี่ยนะครับแตงโมจะเก็บไว้ได้นาน นะครับ เกอร์มา เอ็กซ์ แอล นะครับ นะครับระยะนี้เราก็จะต้องจำเป็นฉีดเกอร์มา เอ็กซ์ แอล เพื่ออะไรฮะ เพื่อช่วยในการขยายผล ทางด้านข้าง และด้านยาวของผลนะครับทำให้ผลโต ผลกลมรี ผิวสวยนะครับฉีดเกอร์มา เอ็กซ์ แอล เจ้าเก่าเจ้าเดิมแคลเซียมโบรอนโฟแมกแคลเซียมโบรอนสี่ร้อยนะครับ จำเป็นอย่างยิ่งนะครับในช่วงระยะนี้ เนื้อเนี่ยจะกรอบ จะหวาน ถ้าเราให้แคลเซียมโบรอนเนี่ย คู่กับเกอร์มา เอ็กซ์ แอล และตัวโบรอนนะครับ ในระยะนี้นะครับ เป็นระยะที่ช่วงที่แตงโมนะครับ เริ่มดูดสารอาหารไปเยอะพอสมควรนะครับจะทำให้ใบอาจจะใบจะเหลืองนะครับ เราสมควรฉีดนะครับแมกนีเซียมลงไปนะครับโฟแมกแมกนีเซียม เพื่อกระตุ้นให้ใบเนี่ยใบแตงโมเนี่ย กลับมีสีเขียวและผลแตงโมเนี่ยนะครับมีสีเขียวเข้ม เพราะเพื่ออะไรฮะเพื่อจะทำให้แตงโมเนี่ยใบแตงโมเนี่ยสามารถสังเคราะห์แสงและนำอาหารไปเลี้ยงแตงโมได้นะครับทำให้ผลเติบโตดี นะครับในช่วงระยะนี้ ระยะก่อนเก็บเกี่ยวนะครับอันนี้เป็นระยะสุดท้าย สองถึงสาม สัปดาห์ ระยะที่แตงโมเนี่ย ต้องการธาตุอาหารสูงมากนะครับระยะหนึ่งของของระยะแตงโมที่ผ่านมานะครับ โบรอนเนี่ยจะไปทำให้แตงโมระยะนี้เนี่ยเนื้อมันแน่น ไส้ไม่ซึม นะครับไส้เนื้อนี่จะแน่นมากไส้ไม่ซึมและก็เก็บได้นานด้วยนะครับทนทาน ตัวต่อมาก็คือแคลเซียมโบรอนนะครับ จะไปเพิ่มในการ ควบแน่นเนื้อภายในให้เนื้อมันแน่นและก็น้ำหนักดีนะครับสีดีรสหวาน นะครับถ้าเราฉีดสองตัวนี้ระยะแตงโมก่อนเก็บเกี่ยว สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ นะครับ ในวันนี้ พื้นที่ที่เคยปลูกพืช อะไรก็ตามนะครับที่ปลูกซ้ำๆกันแล้วนำไปปลูกแตงโมหรือเคยเป็นพื้นที่ปลูกแตงโมแล้ว ปีเว้นปีนะครับพื้นที่เหล่านี้ จะขาดธาตุสังกะสีจะเป็นส่วนใหญ่ นะครับร้อยทั้งร้อยคือขาดธาตุนี้นะครับ ธาตุสังกะสีเนี่ยมีความสำคัญต่อแตงโมคือการผลิตฮอร์โมนบางตัวนะครับ ในการช่วยในการกระตุ้นการเจริญเติบโตของแตงโมนะครับ ถ้าขาดธาตุสังกะสีนี้แล้วนะครับจะทำให้การเจริญเติบโตของแตงโมเนี่ยไม่ดีและก็ทำให้พืชเนี่ยใบสีซีดลงนะครับ สังกะสีที่เราแนะนำนะครับตัวโฟแม็กสังกะสีเจ็ดร้อยนะครับตัวนี้เป็นสังกะสี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉีดแล้วได้ผลดี ฉีดแล้วจะทำให้ แตงโมที่กระทบร้อนกระทบหนาวมากๆนะครับจะปรับตัวได้ดีนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ฉีดเนี่ย ไม่ฉีดสังกะสีเข้าไปเนี่ยนะครับ พื้นที่ตรงนั้นน่ะมันเป็นพื้นที่ขาดสังกะสีอยู่โดยตัวของมันเอง อยู่แล้วเพราะว่าเราปลูกพืชซ้ำๆกัน ถ้าไม่มีธาตุสังกะสีเราฉีดให้ทางใบเข้าไปนะครับจะทำให้พืชเราเนี่ย สะบัดร้อนสะบัดหนาวและก็การเจริญเติบโตบางช่วงหยุดชะงักนะครับ ก็ทำให้ มีผลกระทบต่อผลผลิตของเรานะครับเพราะฉะนั้นเราแนะนำให้ฉีดสังกะสี เข้าไปสังกะสีธาตุสังกะสีนี้นะครับฉีดได้ตั้งแต่เริ่ม ระยะเจริญเติบโต ถึงระยะก่อนเก็บเกี่ยวเลยนะครับอันนี้เราแนะนำตรงนี้นะครับ แนะนำนิดนึงนะครับ ส่วนท่านใดที่จะสั่งซื้อนะครับ สินค้าที่เรากล่าวมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น โฟแม็กโบรอน หนึ่งห้าศูนย์ โฟแม็กสังกะสี เจ็ดร้อย โฟแม็กแคลเซียมโบรอน สี่ร้อย นะครับ โฟแม็กแมกนีเซียม นะครับ ตัวเกอร์มานาโน ตัวเกอร์มา เอ็กซ์ แอล ตัวอาร์มานี่นะครับ ทางร้านเรามีจำหน่ายแบบออนไลน์นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ขั้นต่ำ หนึ่ง ชิ้นขึ้นไป หนึ่ง ขวดขึ้นไปว่าง่ายๆนะครับ เราสามารถส่งให้ได้ทางไปรษณีย์ ส่งถึงบ้านท่านเลยนะครับ ถ้าสั่งมากนะครับ เราก็จะส่งทางบริษัทขนส่งให้นะครับ เพื่อเป็นการประหยัดต้นทุนของอลูกค้านะครับ ท้ายนี้นะครับ ทางร้านปัญญาการเกษตรนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางพี่น้องเกษตรกร หรือท่านที่รับชมรับฟังวิดีโอนี้เป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้เกียรติกับรายการเราในวันนี้นะครับ ทางร้านเรามีเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า สี่ เก้า ศูนย์ แปด ในการสั่งซื้อสินค้าหรือว่าทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับ ยุทธพร เก้าเก้า เว็บไซต์นะครับ ถ้าท่านจะเข้าไปดูสินค้าหรือชมเว็บไซต์ของเราก็ทางเราก็ยินดีนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท panyapuiyachemi com นะครับ วันนี้ทางร้านปัญญาการเกษตรนะครับ และผู้บรรยายหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรที่ผลิตแตงโมคุณภาพ เพื่อออกสู่ตลาด ขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้ผลิตแตงโมทุกท่านนะครับ จงมีกำไรมีผลผลิตสูงๆรวยๆทุกท่าน ขอบคุณครับ